สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับท่านใดที่สนใจการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับซึ่งผมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนนะครับเดือนหน้าจัดขึ้นเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับวันเดียวนะครับในเสาร์ที่12มิถุนายน64นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง4ทุ่มนะครับ3ชั่วโมงเต็ม กับเนื้อหานะครับที่ เป็นตอนใหม่ นะซึ่งแตกต่างจากการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับเมื่อ 5-6 ครั้งที่แล้วซึ่งอันนั้นคือตอนเก่าหรือตอนที่ 1 The Great Reset นะครับ 2020 สิ้นสุดวงรอบวัฏจักรหนี้สิน และปรับลดหนี้สินครั้งใหญ่นะครับซึ่งเป็นการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับสดนะครับไลฟ์ ไม่มีการบันทึกนะครับหรือไม่สามารถดูย้อนหลังได้นั่นเอง ท่านใดสนใจนะครับทักเข้ามาในไลน์ส่วนตัวผมนะครับเสก9599เพื่อต้องการสอบถามรายละเอียดหรือหัวข้อปลีกย่อยนะครับในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้ ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สำหรับท่านใดที่พร้อมเปิดใจฟังนะครับและไปตกผลึกความคิดเองกันต่อนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึงราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้ก็หวาดเสียวอีกรอบหนึ่งอาจจะเป็นหวาดเสียวในทางที่ดีนะเพราะราคาทองคำมันขึ้น เมื่อวานนี้นะครับประมาณเกือบ3ทุ่มเนี่ยราคาทองคำนี่พุ่งปรี๊ดขึ้นไปเลยนะครับ กราฟพุ่งอย่างชันเลย นะขึ้นไปถึงประมาณสัก 1,886 นะดอลลาร์ต่อออน และเมื่อเช้านี้นะครับไปตรวจสอบกราฟดูก็ปรากฏว่ามันขึ้นสูงสุดนะทะลุ 1,890 ดอลลาร์ต่อออน ขาดอีกแค่10เหรียญนะครับก็แตะถึง 1,900 ดอลลาร์ต่อออน แต่ดูเหมือนมันไม่เสถียรนะครับ ก็ถูกขายนะบางส่วนลงมาและถูกเทขายอีกครั้งหนึ่งนะในช่วง หลังๆจากกราฟนี้นะครับดูทางขวามือก่อนที่จะมีการ rebound กลับขึ้นมา ก็แบบว่าแนวต้านนะประมาณ 1,890 ดอลลาร์ต่อออนนี้ยังแข็งแรงอยู่ขณะที่แนวรับประมาณ 1,860 นะ 1,860 ดอลลาร์ต่อออนยังแข็งแรงอยู่วันนี้เลยกลับมาปิดที่ประมาณ 1,860 กว่าๆเกือบ 1,870 ดอลลาร์ต่อออน หรือพูดง่ายๆคือมาพักก่อนนะเพราะว่ามันขึ้นสูงมาหลายวันนะครับนะขึ้นมาปรับมาตั้งฐานกันอยู่แถวๆนี้นะ 1,870 ดอลลาร์ต่อออน นะซึ่งเป็นแนวรับที่ดูเหมือนยังแข็งแรงอยู่นะที่เป็นตัวปรับฐาน ถ้าบอกว่าทิศทางราคาทองคำนะครับในช่วงนี้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าเนี่ย นะครับถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็มองว่ายังเป็นบวกอยู่นะครับทิศทางราคาทองคำ ในระยะสั้นเหตุปัจจัยก็มาจากเรื่องของกระแสเงินเฟ้อ ซึ่งเป็นที่พูดกันอย่างกว้างขวางนะครับในสื่อกระแสหลักใน mainstream media ในสหรัฐ ถึงกระแสเงินเฟ้อมารวมถึงตัวเลขทางสถิติ นะของอัตราเงินเฟ้อนะ CPI นะดัชนีราคาผู้บริโภค ทั่วไปรวมถึง Core CPI นะครับอัตราเงินเฟ้อผู้บริโภคพื้นฐาน และรวมถึงที่เป็นปีต่อปีและเดือนต่อเดือนนะครับที่พุ่งสูงขึ้นในเดือนเมษายนที่ผ่านมา จึงทำให้นักลงทุนนะเชื่อมั่นว่า กระแสเงินเฟ้อกำลังจะมา แต่จะเป็นชั่วคราวหรือไม่ ก็ต้องดูนะครับถึง sentimental พฤติกรรมของนักลงทุนแต่ดูเหมือนว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อนนะครับจึงวิ่งหาหลุมหลบภัย safe haven แล้วดูราคาทองคำในช่วง 5 วันที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า ขึ้นนะแนวโน้มแต่พักฐานเป็นระยะระยะ นะครับ อาจจะบางส่วนมีการเก็งกำไรนะครับพอสูงแล้วก็ตัดยอดออกไป ทำให้ปรับลดลงมาพักฐานเป็นระยะแต่ทิศทางยังดูเหมือนว่ายังขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นในระยะกลางระยะยาวนะครับนะใครที่ติดตามในช่องผมจะบอกว่าตั้งแต่มันประมาณก่อ 1,750 ถึง 1,800 ดอลลาร์ต่อออนซ์เนี่ยนะใครที่มองระยะกลางและระยะยาว คือมองไปถึงปลายปี 64 ข้ามไปถึงปี 65 เนี่ยนะเราสามารถทำการ turn around คือมองรอบตัวถ้าขาดเงินสดสภาพคล่อง นะเรามีสัดส่วนทองคำมากเกินไปก็สามารถทำการ turn around ปรับพอร์ตให้มัน balance ให้สมดุลนะครับ ถ้าใครยังไม่ทำช่วงเวลานี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ผมมองว่าทำได้ในกรอบ 1,800 ถึง 1,850 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะครับนะท่านมีสภาพคล่องสูงอยู่แล้วก็ไม่มีความจำเป็น ส่วนท่านที่อยากเก็งกำไรระยะสั้นท่านก็ดูจังหวะดีๆเพราะว่ามันยังมีการสวิงขึ้นลงอยู่เพราะว่ามีการเก็งกำไรระยะสั้นกันอยู่ เราดูจากกราฟก็จะเห็นว่าเทรนด์มันขึ้นก็จริงนะครับ แต่ก็มีการตัดยอดเป็นระยะระยะ มีการปรับฐานตั้งฐานเป็นระยะระยะนะครับ แต่ทิศทางนะที่ผมมองจนถึงปลายเดือน พฤษภาคมนี้นะและจะเข้าไปถึงต้นมิถุนายนเนี่ยถ้าเหตุปัจจัยอื่นยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็เหมือนว่าราคาทองคำนะยังเป็นทิศทางขึ้นอยู่ในระยะสั้น ส่วนระยะกลางและระยะยาวนะครับอย่างที่ผมบอกนะถ้าแรงกดดันนะครับจากเงินเฟ้อนะมาเรื่อยๆเรื่อยๆในตลอด 2-3 เดือนนี้นะครับ มันจะไปกดดันนะในตลาดพันธบัตรรัฐบาล มันจะไปกดดันในตลาดทุนตลาดหุ้น โอกาสที่จะเกิด crash การเกิดร่วงครั้งใหญ่ จะเป็น big crash หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณ์ดูจะเกิด the bust หรือเปล่า ก็ต้องใช้วิจารณ์ดูนะครับ แต่ราคาทองคำน่าจะยังมีความผันผวน เหมือนกับว่าเรานั่งเครื่องบินไปนะเครื่องบินกำลังทะยานนะมีโอกาสที่จะร่วงลงเหมือนกันนะครับจากแรงกระชากนะครับจากหลุมอากาศ อันนี้คือสิ่งที่ผมมองเห็นในระยะกลาง นะหมายถึงว่า นับจากบัดนี้ครับไปจนถึงปลายปี 64 เนี่ย นะมันอาจจะมีช่วงของหลุมอากาศนะครับตาม ที่นักวิเคราะห์กูรูต่างชาตินะพูดเอาไว้นะจากสภาวะบีบคั้นกดดันนะครับจากความผันผวน ในตลาดพันธบัตรแล้วก็ตลาดหุ้น โอกาสที่จะเกิด Big Crash The Bust มีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ปรับพอร์ตไม่สมดุล ถืออย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปก็ต้องระมัดระวังนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองนะที่เราสู่กันฟัง ส่วนหุ้นเมื่อวานนี้นะครับอย่างดาวโจนส์ก็ติดลบไป164จุด นะครับก็ยังเป็น ช่วงนะครับของการปรับตัว นะการ ที่พยายามขยับสูงขึ้นแต่ดูเหมือนว่าจะคืบคลานช้าลงช้าลงนะครับในตลาดหุ้น ดาวโจนส์ก็ปิดลบไปถ้าเราดูในระยะยาวนะมากขึ้นนะครับภาพกว้าง นะครับ ในช่วง6เดือนเราจะเห็นว่าดูเหมือนว่าทางขวามือเนี่ยนะมันพยายามจะขึ้นแต่ดูเหมือนว่ามันจะ เริ่ม sideway แล้วนะครับ เริ่มแกว่งข้างๆนะ sideway แต่อย่างที่บอกนะครับกูรูนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่าดาวโจนส์เนี่ยนะยังมีโอกาสขึ้นสูงไปถึงประมาณ 38,000 จุด นะเป็น top ของมัน ก็ในช่วงประมาณพฤษภาคมถึง กรกฎาคมเนี่ยแหละครับนะมันมีโอกาสจะคืบคลานขึ้นไปอีกเพราะว่า ตราบใดที่เฟดนะครับนะยังพยุงยังอุ้มอยู่ นะยังพยายามที่จัดการตลาดทุนตลาดหุ้นอยู่ก็มีโอกาสที่จะขยับสูงขึ้นไปอยู่นะครับ S&P 500 นะครับเมื่อวานนี้ก็ติดตัวแดงเหมือนกันติดลบนิดหน่อยนะครับติดลบประมาณ12จุด นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับนะทิศทางตามการคาดการณ์ของกูรูนักวิเคราะห์นะมันก็ยังคืบคลานสูงขึ้นไปอยู่แต่ดูเหมือนว่ามันจะสูงช้าลงช้าลง ช่วงนี้ดูเหมือนมันจะ sideway นะมันจะ sideway ซึ่งกูรูนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่ามันอาจจะขึ้นไป top ถึงประมาณ 4,700 จุด อาจจะช่วงปลายพฤษภาคมถึงต้นกรกฎาคมเนี่ยแหละครับ นะเราจะเห็นว่ากราฟในระยะยาวนะ6เดือนนะครับดูเหมือนว่ามันขึ้นไปแล้ว sideway ก็เราไปดูที่ NASDAQ นะครับตลาดหุ้น NASDAQ นะครับเมื่อวานนี้คือสรุปแล้วก็คือ ตลาดหุ้นนี่ติดแดงหมดเลยนะแต่ติดลบนิดหน่อยนะครับประมาณ 3.9 จุดประมาณ 4 จุด นะครับพยายามจะไต่สูงขึ้นเหมือนกัน นะถ้าดูทิศทางนะแม้มันจะนั่นแต่ว่ามันก็พยายามจะขึ้นอยู่เหมือนกัน นะถ้าเราดูระยะยาวนะครับเช่นเดียวกันนะใน6เดือนนะดูเหมือนว่ามันจะ ไซด์เวย์นะครับนะแกว่งข้างๆ ซึ่งกูรูนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าไอตัว NASDAQ เนี่ยมีโอกาสจะขึ้นไปสูงถึง 17,000 จุด นะ top ของมันนะครับ ก็เกิดช่วงประมาณนี้ครับนะประมาณปลายพฤษภาคมถึง ต้นกรกฎาคม นะส่วนกูรูอีกท่านหนึ่งนะครับอย่างคุณฮาริเดนนะครับนะก็มองว่า เข้าประมาณต้นมิถุนายนเนี่ยต้องระมัดระวัง นะเพราะเขาคาดการณ์อยู่เหมือนกันว่าโอกาสที่จะเป็นเกิด crash big crash ของเขาเนี่ย มีอยู่ในต้นมิถุนายนแล้วถ้ามันเกิดจริงๆนะมันแรง มันจะลงมาจากยอดเนี่ยประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์บวก นะในช่วง3เดือนไปสิ้นสุดประมาณสิงหาคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราต้องเปิดใจฟังนะครับแต่ว่าเราจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยแต่ถ้าเราเปิดใจฟังได้เราก็จะมีความระแวดระวังระมัดระวังตัวนั่นเอง ส่วน Bitcoin นี้ช่วงนี้โดนหนักนะครับเมื่อวานนี้ก็ ลงมาอีกนะครับ1เหรียญ Bitcoin ก็เหลือประมาณ 1,230,000 กว่าบาทไทย จากที่มันเคยถึง2ล้าน กว่าบาทไทยนะครับต่อ1เหรียญ Bitcoin แต่จริงๆแล้วมันก็ ยังมีกำไรเหลืออยู่นะครับสำหรับท่านที่ซื้อมาตอนที่มัน ต่ำกว่า1ล้านบาทต่อ1เหรียญ Bitcoin เนี่ย แต่คราวนี้หลายท่านก็คิดว่ารอมันเด้งกลับนะครับซึ่งอันนี้ผมก็วิเคราะห์ไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่า ก็ตอบยากนะผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญคริปโตเคอเรนซี นะครับแต่ว่าถ้ามองว่า มันเป็น safe haven หรือเปล่านะหลายคนที่สงสัยนะเปรียบเทียบบิตคอยน์กับทองคำเนี่ยช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาดีที่เรามองเห็นว่าเมื่อกระแสเงินเฟ้อมาเนี่ย นะครับมันเหมือนมีคนมาทำการทดลองให้เราดู นะครับก็ดูซิว่านักลงทุนเขาจะมองตัวไหนเป็นตัวหลุมหลบภัย นะก็ค่อยๆศึกษาดูนะครับยังมีเวลาเพราะช่วงนี้เป็นเพียงแค่กระแสของเงินเฟ้อนะครับตัวเงินเฟ้อจริงๆยังไม่มานะ มันอาจจะมาจริงๆตอนประมาณปลาย64ข้ามไปปี65 66เลย นะครับ มันทิศทางของไอ้ตัวคริปโตเคอเรนซีดูเหมือนว่ามัน ไม่ใช่ sideway อย่างเดียวนะครับมันทิศทางลงด้วย ตัวยิวนะครับผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10ปีเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะลงมาถึงประมาณ 1.5 กว่าๆก็ดูเหมือนว่าจะถีบตัวสูงขึ้นนะครับในช่วงเมื่อวานนี้นะครับถีบตัวสูงขึ้น ไปเกือบๆ 1.7% นะครับก็บ่งบอกถึงว่านักลงทุนก็ยังขายนะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคือไม่อยากถือ นะตอนนี้หลายคนอาจจะอยากจะไปถือทองคำก็ได้นะก็จะขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพราะมันเกิดสภาวะเรียกว่า negative real yield นั่นก็คือถ้าเราเอา nominal yield นะครับไอตัวนี้ครับ 1.676% ตั้งลบด้วยอัตราเงินเฟ้อในเดือนเมษายนที่ผ่านมาเช่น CPI เนี่ยอยู่ที่ 4.2% มันจะติดลบนะครับ หรือว่าใช้ core inflation ก็ได้ครับนะ ตัวเงินเฟ้อพื้นฐานก็ติดลบนะครับมันเป็น negative real yield ผลตอบแทนที่แท้จริงติดลบ มันจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำ พูดง่ายคือใครถือไอตัว พันธบัตรเนี่ยนะครับเหมือนนักขาดทุนนะครับเพราะยิวมันเป็นลบเขาก็โยกเงินไปลงที่ทองคำดีกว่า นะนั่นคือเหตุผลนะครับ เราจึงมองเห็นว่า ยิวอันนี้มันขึ้นขึ้นลงลงบางช่วงมันขึ้นสูงเกินไปนะครับ ก็เข้าใจว่าทางเฟดนะธนาคารกลางจะเข้าไป ซื้อนะคืนพันธบัตร ก็คือ absorb มันเข้ามาทำให้ยิวมัน drop ลงมาตกลงมา แต่บางช่วงนี่ก็มีนักลงทุนขายออกเยอะมันก็กลับสูงขึ้นอีก ดอลลาร์นะครับเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนแข็งค่าขึ้นมานะก็อาจจะมาจากเหตุในทางตะวันออกกลางนะครับ ที่ยังตึงเครียดกันอยู่ นะระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ นะครับราคาน้ำมันดิบก็จะพุ่งสูงขึ้นนะทำให้ มี demand นะของดอลลาร์มากขึ้นนะดอลลาร์ก็ดูเหมือนจะ rebound นะครับสูงขึ้น นะจากเมื่อ 5 วันที่แล้วที่ดูเหมือนทิศทางยังลงนะเมื่อวานนี้ก็ rebound สูงกลับขึ้นมานะครับ มันสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมมองเห็น นะก็แบบว่าราคาทองคำมีสิทธิ์ลุ้นนะครับ แต่ต้องใช้เวลาสักนิดนึง น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือเปล่า มีสิทธิ์ที่จะทะลุ 1,900 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ นะเพราะเหตุปัจจัยมันเอื้ออยู่นะจากหลายเหตุปัจจัยโดยเฉพาะเรื่องของกระแสเงินเฟ้อที่มา แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมเป็นคนที่ลงทุนระมัดระวัง นะไม่ประมาท เพราะว่าผมมองเห็นความผันผวนทั้งเงินฝืดเงินเฟ้อนะในตลอดปี 64-65 เนี่ยนะครับ ผมจึงแนะนำว่าให้กระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ที่แท้จริงก่อน หลังจากนั้นเนี่ยให้เตรียม ทั้งสัดส่วนของเงินสดและทองคำที่ป้องกันในสภาวะเงินฝืดและเงินเฟ้อในช่วงของความผันผวนปี 64-65 เนี่ยนะครับ ให้เพียงพอ นะถ้าจังหวะ นะทองตกหลุมอากาศก็มีเงินสดที่จะช้อนซื้อนะครับ แต่ถ้ามันไปถึงเงินเฟ้อเลยนะเราก็ยังมีสัดส่วนของทองคำถือซึ่งได้กำไรนะครับ มันอยู่ที่ต้นทุนที่เราซื้อมาและการวางแผนการลงทุนของเรานะครับ ในระยะกลางและระยะยาว ก็คือ นะเราต้นทุนต่ำนะเราก็จะมีการวางแผนนะได้หลายแบบนั่นเอง ก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับ สนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel จารย์เสกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ